สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะ พบกันเช่นเคยกับน้องปิยาพระญาติฝากขาย EP นี้ EP ที่ 428 เช้านี้ 1 ชุด 24 รายการ มีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆ ให้พี่ๆได้รับชมเช่นเคย เปิดรายการที่ 1 ถึงรายการที่ 20 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ รายการที่ 21 ถึงรายการที่ 24 จะเป็นรายการพิเศษเปิดให้พี่ๆ 300 บาทรวมส่งทุกรายการนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะ ได้ที่เบอร์โทร 0805916569 ก่อนรับชมฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องปิยาด้วยนะคะ เรามาชมรายการที่ 1 กันนะคะ พระซุ้มกอ พิมพ์ใหญ่ลายกนกนะคะ เปิดให้พี่ๆ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ รายการที่ 2 พระรอด พิมพ์ใหญ่ กุเก่าวัดมหาวันนะคะ 200 บาทค่ะ รายการที่ 3 พระซุ้มกอ พิมพ์ใหญ่ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ 200 บาทค่ะ รายการที่ 4 พระปิดตา เนื้อเมฆพัด วัดห้วยจระเข้นะคะ 200 บาทค่ะ รายการที่ 5 พระปิดตา เนื้อผง จังหวัดชลบุรีนะคะ 200 บาทค่ะ รายการที่ 6 เหรียญเก่าๆนะคะ จังหวัดชลบุรี วัดหนองเกตใหญ่นะคะ บางละมุง จังหวัดชลบุรี ไม่รู้ปีนะคะ 200 บาทค่ะ รายการที่ 7 พระซุ้มกอ พิมพ์ขนมเปี๊ยะนะคะ 200 บาทค่ะ รายการที่ 8 เหรียญหลวงปู่กล้านะคะ วัดหนองน้ำขุ่น จังหวัดระยองนะคะ 200 บาทค่ะ รายการที่ 9 พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ กุวัดบางขุนพรหมนะคะ 200 บาทค่ะ รายการที่ 10 พระปิดตา หลังแบบ <coughs> หลวงพ่อแก้วนะคะ จังหวัดชลบุรี 200 บาทนะคะ รายการที่ 11 พระปิดตา รายการที่ 11 เหรียญจอบเล็กนะคะ วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตรนะคะ 200 บาทค่ะ รายการที่ 12 เหรียญหลวงพ่อเกษม เก่าๆนะคะ ไม่รู้ปีนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 13 พระรอด พิมพ์ใหญ่ จังหวัดลำพูนนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 14 พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ วัดระฆังนะคะ 200 บาทค่ะ รายการที่ 15 พระซุ้มกอ พิมพ์ใหญ่ ลายกนก 200 บาทค่ะ รายการที่ 16 พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่กุเก่า วัดบางขุนพรหม 200 บาทนะคะ รายการที่ 17 พระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตานะคะ 200 บาทค่ะ รายการที่ 18 พระรอด จังหวัดลำพูน 200 บาทค่ะ รายการที่ 19 พระเนื้อผงหลวงปู่เผือก พิมพ์เล็ก 200 บาทค่ะ รายการที่ 20 พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่กุเก่าวัดบางขุนพรหมนะคะ 200 บาทค่ะ รายการที่ 21 จะเป็นรายการพิเศษนะคะ เปิดให้พี่ๆ 300 บาทรวมส่งทุกรายการนะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะคะ จังหวัดพิจิตร 300 บาทค่ะ รายการที่ 22 พระผงสุพรรณ พิมพ์หน้าแก่นะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 23 พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ วัดระฆังนะคะ ช่วงนี้จะมีบิ่นหน่อยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 24 พระปุหนัง เนื้อชิน จังหวัดอยุธยานะคะ 300 บาทนะคะ เช้านี้ลงครบแล้วนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ช่องทางการติดต่อโทรหรือแอดไลน์กันเข้ามานะคะ ได้ที่เบอร์โทร 0805916569 ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สวัสดีค่ะ